ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาสับสน เขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เขาต้องการให้คุณน่ะ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งตัดเขา อย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันทำให้เขาจะต้องแบบว่าออกจากความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้มีรักสามเศร้าหรืออะไรเลย เพียงแต่ว่าบางครั้งสถานการณ์มันพาไปให้คุณได้คิดแบบนั้น เขาอยากที่จะมาหาคุณ เขาอยากที่จะมอบความเป็น10ถ้วยให้คุณ ความรักในลักษณะเป็นคู่รักคู่ครองกันอยู่ไปนานๆ บางครั้งการที่เขาหยุดนิ่งบ้างอะไรบ้าง นั่นเป็นเพราะว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยจากการทำงานของเขาในแต่ละวัน เขาเครียดเรื่องของคุณนะ รวมถึงเรื่องงานของเขาด้วย แล้ววันนี้ที่เขารู้สึกกับคุณเลยนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากทำตัวมีเสน่ห์กับคุณน่ะ เขาอยากจะอ้อยคุณน่ะ เขาอยากจะจีบคุณน่ะ อยากจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันอีก เขาอยากให้ช่วงเวลานั้นน่ะได้มาถึงเร็วๆ เปลี่ยนถ่ายพลังงานกัน เขาจะนำความรักความรู้สึกดีเนี่ย ที่เขาพยายามชาร์จเนี่ย ชาร์จมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มอบให้ใครนะ เขาอยากที่จะมอบให้คุณ แล้วเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า อย่าเซ็กซี่ให้มันมากนักนะ เซ็กซี่ให้เขาดูคนเดียวก็พอ ถ้าเซ็กซี่กับคนอื่นเนี่ยเขากลัว กลัวใจคุณด้วย กลัวคนที่เขาเห็นคุณด้วย นั่นหมายถึงว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณ ช่วงเวลาที่เขาเงียบๆอ่ะ เขาตะบะแตกคุณเข้าใจไหม แต่เขาอาจจะแอบทำให้คุณไม่รู้ตัวได้ว่าเขารู้สึกแบบนั้น หรือว่าเขาแอบส่องคุณนะ วันนี้เขาทำงาน เขามุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากๆ เขาอยากจะมีอนาคต เขาอยากจะเป็น smart อยากจะมีอนาคตที่ดี เขาตั้งใจเก็บเงินนะ เพื่อว่าอยากที่จะนำเงินมา offer คุณ แล้วก็อยากมีอนาคตของตัวเขาเองด้วย อะไรหลายๆอย่างอะ สมัยเนี้ยเขาคิดว่าลำพังแค่ความรักมันไม่น่าจะพอ มันจะต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็จะบอกกับคุณว่า เธอรู้ไหม ฉันน่ะทำงานหนักทุกวันนะ ไม่ได้เพื่อใครก็เพื่อตัวฉันเองแล้วก็เพื่อเธอไง ฉันหึงเธอนะ ฉันจะกลับไปทวงความเป็นเจ้าของของตัวเธอกับฉัน ฉันจะเป็นเจ้าของเธอในเร็วๆนี้เตรียมตัวไว้